เรามาศึกษาความรู้เรื่องกฎหมายฉ้อโกงของไทยกัน ถ้าสมมุติกรณีศึกษา ถ้าเกิดคุณตกเป็นเหยื่อถูกเพื่อนสนิทหลอกเอาเงินว่าจะไปลงทุน แล้วเอากำไรมาแบ่งกัน แต่กลับไม่คืนเงินให้คุณ จะเข้าข่ายมาตรากฎหมายข้อไหน มาลองพิจารณากัน เพื่อเป็นวิทยาทานความรู้ทั่วไปเรื่องกฎหมายครับ สำหรับความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่สาม นั้น ไม่ได้กำหนดจำนวนผู้เสียหายขั้นต่ำ และไม่ได้กำหนดมูลค่าความเสียหายขั้นต่ำไว้ครับ นี่คือรายละเอียดและข้อกฎหมายที่สำคัญ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องครับ หนึ่ง ต้องมีผู้เสียหายกี่คน คำตอบคือ ไม่จำกัดจำนวนครับ แม้แต่คนเดียวก็ผิดได้ กฎหมายไม่ได้ดูที่จำนวนคนที่ถูกหลอกสำเร็จ แต่ดูที่เจตนาและการกระทำในการหลอกลวงครับ หลักเกณฑ์คือ หากการหลอกลวงนั้นเป็นการประกาศแก่บุคคลทั่วไป หรือเปิดโอกาสให้คนทั่วไปหลงเชื่อได้ แม้จะมีผู้หลงเชื่อโอนเงินมาแค่คนเดียว ก็ถือว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนสำเร็จแล้วครับ ตัวอย่างเช่น โพสต์ขายของทิปในกลุ่ม Facebook ที่เป็นสาธารณะ แม้จะมีเหยื่อหลงเชื่อแค่คนเดียวก็เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน เพราะเจตนาคือการกระจายข้อความเท็จสู่สาธารณะ สอง ต้องมีความเสียหายกี่บาท คำตอบคือไม่มีขั้นต่ำ หนึ่ง บาทก็ผิดได้ กฎหมายอาญาเรื่องการฉ้อโกง มุ่งเน้นไปที่การกระทำทุจริตหลอกลวงเพื่อที่จะได้ไปซึ่งทรัพย์สิน ไม่ว่าเงินนั้นจะเป็นจำนวน หนึ่งร้อย บาท หรือ หนึ่งร้อย ล้านบาท หากได้มาจากการหลอกลวงประชาชน ก็ถือเป็นความผิดเท่ากัน มูลค่าความเสียหายอาจจะมีผลต่อดุลพินิจของศาลในการกำหนดโทษ หนัก เบา หรือเรื่องการประกันตัวแต่ไม่มีผลต่อการตั้งข้อหาครับ ข้อควรระวังคือความแตกต่างสำคัญจากการฉ้อโกงธรรมดา จุดนี้สำคัญมากครับ เพราะผลทางกฎหมายต่างกันอย่างสิ้นเชิง หัวข้อฉ้อโกงธรรมดามาตรา สามสี่หนึ่ง ฉ้อโกงประชาชน มาตรา สามสี่สาม ลักษณะการหลอก หลอกเฉพาะเจาะจงตัวบุคคล เช่น ทักแชทไปยืมเงินเพื่อน หลอกลวงคนทั่วไป ประกาศโฆษณา เช่น โพสต์ลงโซเชียล การยอมความ ยอมความได้ คืนเงิน ถอนแจ้งความ จบเรื่องได้ ยอมความไม่ได้ เป็นอาญาแผ่นดิน แม้คืนเงินตำรวจก็ต้องส่งฟ้องต่อ โทษสูงสุด จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท จำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ข้อสังเกตเพิ่มเติมกรณีแชร์ลูกโซ่ พรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน อันนี้จะมีตัวเลขกำหนดไว้ครับ คือมีการกู้ยืมเงินจากผู้ให้กู้ เกิน สิบ คนขึ้นไป วงเงินหมุนเวียนและผลประโยชน์ตอบแทนสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมาย กรณีนี้จะโทษหนักกว่าฉ้อโกงประชาชนปกติมากคือ จำคุก ห้าถึงสิบ ปีครับ สรุปหากเป็นการตั้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญา คนเดียวก็ได้ ถ้าโพสต์หลอกในที่สาธารณะ บาทเดียวก็ได้ และที่สำคัญคือยอมความไม่ได้ครับ
ในกรณีตัวอย่างถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทกันชื่อ A B C D E N สมมุตินาง N หลอกเอาเงินจาก A B C D E ว่าจะติทำโปรเจกต์ลงทุน รวมกันแล้ว สี่ร้อย ล้านบาท แต่กลับเอาเงินไปสร้างบ้านหรูบนยอดเขาเหลียงซาน และไม่ยอมคืนเงิน เพื่อน A B C D E แบบนี้ผิดกฎหมายมาตราไหน กรณีของนาง N ที่หลอกเพื่อนสนิทกลุ่มเฉพาะเจาะจง A B C D E รวม ห้า คน เป็นเงิน สี่ร้อย ล้านบาทนั้น มีแนวโน้มจะเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงธรรมดา หรือมาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด มากกว่าฉ้อโกงประชาชนค่ะ โดยมีเหตุผลและข้อกฎหมายที่ต้องพิจารณาดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทำไมถึงเป็นฉ้อโกงธรรมดา มสามสี่หนึ่ง ไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชน มาตรา สามสี่สาม จุดชี้วัดสำคัญคือลักษณะการเข้าถึงเหยื่อค่ะ เจาะจงตัวบุคคล จากสถานการณ์คือ กลุ่มเพื่อนสนิทกัน การชักชวนน่าจะเป็นการพูดคุยกันเองในกลุ่ม หรือทักหากันโดยตรง personal ไม่ได้ประกาศโฆษณาให้คนทั่วไป public เข้ามาร่วมลงทุน ผลทางกฎหมาย เมื่อเป็นการหลอกลวงบุคคลที่เจาะจง ต่อให้เสียหาย สี่ร้อย ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด โทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จุดสำคัญที่สุด เป็นความผิดอันยอมความได้ หมายความว่าถ้าหากนางเอ็นเจรจาคืนเงิน หรือตกลงกันได้ คดีอาญาสามารถยุติได้ ถอนแจ้งความได้ค่ะ ต่างจากฉ้อโกงประชาชนที่ยอมความไม่ได้ สอง เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ หรือพรกการกู้ยืมเงินหรือไม่ โดยปกติคดีหลอกลงทุนวงเงินสูงๆ มักจะพ่วงกฎหมายนี้แต่ในกรณีนี้อาจจะไม่เข้าข่ายเพราะกฎหมายระบุว่าต้องมีการกู้ยืมเงินจากผู้ให้กู้เกินสิบคนขึ้นไป ในกรณีนี้มีผู้เสียหายเพียง ห้า คน A B C D E จึงอาจจะไม่เข้าองค์ประกอบความผิดตามพรกนี้ เว้นแต่จะสืบเจอว่านางเอ็นไปหลอกคนอื่นนอกกลุ่มนี้อีก รวมแล้วเกิน สิบ คน สาม ประเด็นเรื่องฟอกเงิน เรื่องใหญ่ที่น่ากลัวกว่าคุก ถึงแม้จะเป็นฉ้อโกงธรรมดาที่ยอมความได้ แต่ด้วยมูลค่าความเสียหาย สี่ร้อย ล้านบาท และพฤติการที่นำเงินไปเปลี่ยนสภาพเป็นบ้านหรู บนยอดเขาเหลียงซาน การกระทำนี้เข้าข่ายความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ความผิดมูลฐาน การฉ้อโกงที่เป็นปกติธุระ หรือการฉ้อโกงที่มีมูลค่าทรัพย์สินสูง ผลที่ตามมา ปปง หรือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน มีอำนาจเข้ามายึดและอายัดทรัพย์สิน คือบ้านหรูและทรัพย์สินอื่นๆของนางเอ็น เพื่อนำมาขายทอดตลาดคืนผู้เสียหายได้ โดยไม่ต้องรอคดีอาญาจบ สรุปข้อหาของนางเอ็น ฉ้อโกง มสามสี่หนึ่ง เนื่องจากหลอกเพื่อนเฉพาะกลุ่ม ยอมความได้ ฟอกเงิน เนื่องจากนำเงินที่ได้จากการทำผิดไปซื้อทรัพย์สินอื่น บ้าน คำแนะนำ ในกรณีนี้ผู้เสียหาย A ถึง E ควรรวมตัวกันแจ้งความ และร้องเรียนไปที่ปปงด้วย เพื่อให้เร่งอายัดบ้านหรูหลังนั้นก่อนที่นางเอ็นจะโอนหนี